พระยอดมงกุฎที่ หล่อมาด้วยเงินแล้วก็มา ผ่านกรรมวิธีการลงเปียกทอง การลงเปียกทองตรงนี้ผมขอ อนุญาตนิดนึงนะครับว่างานเปียกทอง งานปิดทองและงานชุบทองอันนี้คือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับอย่าเข้าใจรวมกัน งานเปียกทองเป็นกรรมวิธีโบราณ ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีกรรมวิธี สมัยใหม่ที่เข้ามาทดแทนได้เพราะว่าการทำเปียกทองตัวนี้นะครับคือหนึ่งเลยอันดับแรกเอาทองคำที่เป็นแท่งเนี่ยครับ มารีดให้เป็นแผ่นบาง พอได้บางตามที่ช่างต้องการแล้วใช่ไหมครับก็ใช้กรรไกรตัดกระดาษ ซอยให้เป็นฝอยเล็กๆแล้วซอยจนละเอียด หลังจากนั้นเมื่อได้ฝอยทองตรงนี้ที่ละเอียดแล้วเนี่ย ก็นำไปคั่วกับสารประหลอดอีกทีนะครับ โดยการ คั่วให้ทองร้อนได้ที่ก่อนแล้ว พอทองร้อนได้ที่เสร็จแล้วทีเนี้ยเราถึงนำ ประหลอดเข้าไปคั่วด้วยกับเนื้อทองคำพอคั่วเนื้อประหลอดกับทองคำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นำไปใส่ในครกหิน แล้วก็ใช้ทรายเป็นตัวบด ทรายกับครกหินตัวเนี้ยทำหน้าที่เหมือนกระดาษทรายที่เราเอาทองไปถูหรือไปฝนกับกระดาษทรายจนเป็นฝุ่นทองเล็กๆ แต่ทีเนี้ย ทำไมเราถึงต้องใช้ประหลอดอันดับแรกเลยก็คือว่าเพราะเราต้องมาบดด้วยครกหินในครกหินก็จะมีทรายด้วย เพราะฉะนั้นทองตัวนี้ จะมีประหลอดหุ้มหรืออุ้มอยู่ไว้ตลอดซึ่งไม่ให้โลหะหรือ สิ่งแปลกปลอมเข้าไปอยู่ปะปนกับเนื้อทองได้เลย แล้วทีนี้ก็ใช้ การบดด้วย ครกหินก็บดจนทรายตัวนี้ละเอียดเหมือนกับผงแป้งเลย นะครับเพราะถ้ายิ่งทรายละเอียดเหมือนกับผงแป้งหรือว่าละเอียดไปเท่าไหร่เนี่ยเปรียบเสมือนว่านั่นคือเนื้อทองละเอียดประมาณนั้นครับผม เสร็จ พอเราได้เปียกทองที่เราผ่านการบดด้วยครกหินมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้ก็มาถึงการลงเปียกทอง ตอนแรกพระยอดมงกุฎองค์นี้ก็คือหล่อมาจากเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน 99.9% นะครับ ก็ทำการทำความสะอาดล้างตัวเรือน นะครับล้างตัวเรือนเสร็จเรียบร้อยเราก็นำเปียกทอง ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนำมาทา บน ชิ้นงานนะครับบนชิ้นงานทาจนทั่วแล้วก็นำไป อบ ด้วยความร้อน เพื่อไล่สารประหลอดให้สารประหลอดระเหยไปพอสารประหลอดระเหยไปก็จะเหลือแค่เนื้อทองคำที่ติดอยู่บนชิ้นงาน นะครับแต่การลงเปียกทองตรงนี้ไม่ใช่ว่าลงรอบเดียวแล้วติดเลย ไม่ใช่ว่าลงรอบเดียวแล้วติดทั้งหมดเลยก็ต้องลงซ้ำเป็นรอบที่2รอบที่3รอบที่4รอบที่5ครับ แล้วการอบทอง ครั้งหนึ่งใช้เวลา ประมาณ 15 ชั่วโมงถึง 18 ชั่วโมงนะครับ ครับผม พอเราอบจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะใช้ หินโมราหรืออาเกตนะครับ นำมากวดขัดเนื้อทองคำเพราะตอนที่เราเอาพระยอดมงกุฎออกจากเตาเนี่ยจากตู้อบนะครับก็คือสีทองเขาจะออกเป็นขุ่นๆหน่อย คือจะไม่มีความเงา แล้ว การขัดทองตรงนี้คือขัดให้ได้ความเงาด้วย แล้วกวดให้เนื้อทองเนี่ย ติดแน่นกับตัวเรือนขึ้นไปอีก นะครับ คุณสมบัติที่ผมอยากแนะนำเลยว่างานเปียกทองตรงนี้ คือเขาสามารถ อยู่ได้เป็นพันปี โดยที่เรา ไม่ต้องไป ล้างหรือทำความสะอาดอะไรมากมายเลยครับผม แต่ถ้าเหมือนงานชุบทอง แค่วางไว้เฉยๆ5 ปี 10 ปีก็จะเริ่มคล้ำหรือว่าเป็นสีดำเราก็ต้องทำการล้างและไปชุบใหม่ แต่อันนี้คืออยู่ยาวไปเลยครับ500 ปี 1,000 ปี